เวียดนาม ประกาศ 14 ชื่อบู๊สโมสรหญิงชิงแชมป์โลก ไร้เงา 4T-บิค เตวียน เวียดนามประกาศ 14 ชื่อบู๊วอลเลย์บอลสมาสิมยสิงห์ชิงแชมป์โลก ไร้เงา 4T-บิค เตวียน 2 ตบสาวคนดัง วันที่ 16 พย 66 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลสมาคมหญิงชิงแชมป์โลกณฉางชาสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งจะมี 6 สโมสรชั้นนำเข้าร่วมการแข่งขันโดยแบ่งเป็น 2 สายสายละ 3 ทีมแข่งแบบพบกันหมดเอาที่ 1-2 เข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศ ล่าสุดสปอร์ตเซ็นเตอร์ 1 จากเวียดนามแชมป์สโมสรเอเชียประกาศรายชื่อผู้เล่นออกมาเรียบร้อยแล้ว โดยด่วนทีลำอวนเซตเตอร์มือหนึ่งรับตำแหน่งกัปตันทีมแทนซานทิทานทุยหัวเสาตัวเก่งของทีมที่ไม่สามารถมาช่วยทีมชาติได้เนื่องจากต้องช่วย PFU Blue Cat ลุยศึกวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังไม่มีชื่อของเหงียนทีบิกตะเวียนดีกรีท็อปสกอร์ของลีกเวียดนามที่ไม่พร้อมรับใช้ชาติเนื่องจากกำลังเผชิญปัญหาด้านสภาพจิตใจหลังถูกกดดันจากความคิดเห็นบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก รายชื่อนักกีฬาเวียดนาม เซตเตอร์ ด่วนทีลำอวนและโวทิคิม ทัว หัวเสา ฟาร์มที่เหงียดอัน เจินตูลิน เฟืองทุย วิทิหยู กวิน บีหลัง ว่างที่เกียวจริงและดวนทิ ส่วน บอลเร็ว ดินทิจาซาง เหงียนตริน เจินที่บิ๊กทุย ลิทิ เหลียน ตัวรับอิสระ เลทิทันเลียนและเหวียนคัน ดัง สำหรับวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-17 ธันวาคม 2566 ซึ่งสปอร์ตเซ็นเตอร์ 1 อยู่กลุ่ม B ร่วมสายกับเดนทิวไประอา บราซิล และวากิฟแบงก์ ตุรกี